สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone นะสำหรับวันนี้ก็ยังไม่ได้มาจัดเด็คให้ดูกันอีกนะ อยากใช้เวลาในช่วงนี้นะครับ ตอบข้อสงสัยให้กับมือใหม่ที่ถามเข้ามาก่อนนะ ก็มีอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ ที่ถามเข้ามาเดี๋ยวผมจะสรุปแบบรวดเดียวเป็น ฟังไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เข้าใจในทีเดียวเลยนะครับ
ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at The Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
เอาละอย่างแรกเลยนะผมอยากจะแนะนำนะครับ เข้ามาในเกมแล้วหนึ่งวันมือใหม่ควรจะทำอะไรบ้างนะครับไม่ต้องใหม่มือเก่าด้วยก็ได้มือทั่วไปทำอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวผมเองเลยนะครับ เข้ามาปุ๊บผมจะกดเข้าตรงนี้ก่อนบันทึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็กดดู ว่ามี quest อะไรบ้างอยู่ไหนอันบนสุดนี้ quest มีอะไรบ้างนะครับ quest รายวันนะครับก็มี quest รายสัปดาห์นะครับ ซึ่งในการทำ quest เนี่ยเมื่อทำสำเร็จคุณก็จะได้รางวัลเป็นค่าประสบการณ์มา ค่าประสบการณ์นั้นเอามาทำอะไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้มันอยู่ตรงนี้ครับ track รางวัลนะครับ เมื่อเราได้ค่าประสบการณ์มาถึงแล้วตามระดับที่เขากำหนด เราจะได้รับรางวัลที่เขากำหนดไว้ให้ ตามพวกนี้นะแต่หลังๆมานี่จะมีแต่ทองนะอ่ะกดรับให้ดูเลย นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบทองนะเอาไว้ซื้อซองได้นะตอนชุดใหม่ออกนะเดี๋ยวลองย้อนให้ดูครับมีอะไรมาบ้างที่มันผ่านมานะครับ อย่างใบนี้ก็จะได้การ์ดสีทองมานะ แต่สำหรับคนที่มีการ์ดใบซ้ำอยู่แล้ว เขาจะมีให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะเอาเป็นการ์ดใบอื่นหรือไม่นะครับ ก็เลือกได้นะ ถ้าไม่อยากได้ไอ้สีทองนี่นะครับเอาการ์ดเป็นสุดยอดใบอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขามีให้เลือกนะ ได้ซองด้วยนะครับ ได้อะไรอีก ได้ตำนานด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ได้ตั๋วนะครับ ลงเตรียมนะ เอาไปเล่นโหมดลานประลองได้นะครับ แล้วก็ได้การ์ดตำนานนี่กดไปแล้วนะครับ ได้ซอง โอ้ย ก็เนี่ยแหละครับ มือใหม่ก็มาเอาตำนานตรงนี้ได้นะครับ มาเก็บขอเก็บซองเก็บตั๋วพวกนี้นะครับ ตั๋วลงเตรียมลานประลองเนี่ย โอ้ยตำนานสองตัวเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย มาเก็บซะนะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ โอ้ยนี่ หลายใบอยู่นะ นะการ์ดดีๆทั้งนั้น แล้วก็สำหรับอันต่อไปนะครับ คือรางวัลความสำเร็จนะครับ ที่สามารถได้การ์ดที่คุณไม่สามารถ craft ได้นะครับ หรือบางอย่างที่ไม่สามารถซื้อได้ ก็สามารถเอาได้จากตรงนี้นะครับ รางวัลความสำเร็จนะครับ มีตรงนี้แหละไล่ดูกันเองนะ อันนี้ผมทำครบหมดแล้วนะครับ เนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นหีบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแจกรางวัลนะครับ ลองกดให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ได้รางวัลเป็น cosmetic hero นะครับ ของดรูอิดนะ นี่ผมกดรับไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เปิดให้ดูเฉยๆนะครับบางอันมันก็ไม่ได้เป็นหีบนะบางอันมันเป็นเก็บการ์ดแบบทีละขั้นตอนเป็นตัวเช็คถูกเนี่ยเมื่อทำเสร็จขั้นหนึ่งเนี่ยมันมีเลขสามทับสามใช่ไหม ทำท่านหนึ่งท่านสองท่านสามทำครบแล้วมันถึงจะเป็นหีบนะครับเป็นหีบก็จะได้รางวัลมาแบบนี้นะครับ ได้เป็นการ์ดบ้างอะไรบ้างนะครับลองไปไล่ไล่ดูเองนะสำหรับคนที่มีการ์ดยังไม่ครบหรือไม่สามารถ craft ได้พวกนี้นะครับการ์ดที่ craft ไม่ได้นะ ไล่ดูเองนะครับผมก็จำไม่ได้หรอกอะไรเป็นอะไรนะมันเยอะมันนานแล้วด้วยนะครับก็ไปไล่ทำให้ครบคุณก็จะได้เองการ์ดที่ไม่สามารถ craft ได้นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งที่จะได้การ์ด ที่ไม่สามารถ craft ได้มานะครับนั่นก็คือการซื้อซอง และเปิดซองต้องเปิดด้วยนะครับ ซื้อซองและเปิดซอง ของอ่าชุดต่างๆนะครับให้ครบครับเพราะว่า ชุดต่างๆเนี่ยเวลาเขาเปิดตัวใหม่หรือเขา เปิดชุดใหม่ให้เล่นให้ซื้อเนี่ย ส่วนมากนะครับมันจะมีการ์ด ประจำชุดแจกมาให้หนึ่งใบครับเป็นตำนานนะที่ไม่สามารถ craft ได้นะครับแจกมาให้หนึ่งใบทุกๆครั้งที่ออกชุดใหม่ ซึ่งไอคนที่มาลงทีหลังมาเล่นทีหลังอ่ะจะมาได้การ์ดแบบนั้นได้ยังไงเมื่อเขาแจกในช่วงที่ชุดนั้นออกใช่ไหมวิธีที่จะได้นะครับนั่นก็คือการซื้อซองชุดนั้นๆนะครับ อย่างคุณไม่ได้เล่น Shadow in the Badlands ตอนนั้นคุณไม่ได้ล็อกอินยังไม่ได้เล่นเกมนี้ใช่ไหมคุณอยากได้การ์ดตำนานในชุดนั้น ทำยังไงคุณถึงจะได้การ์ดที่ craft ไม่ได้นั้นขึ้นมา คุณก็คือซื้อ ซองนะครับแบบ ธรรมดานี่แหละหนึ่งซองครับใช้หนึ่งร้อยทองนะซื้อมาแล้วเอาไปเปิดนะครับซื้อปุ๊บแล้วเอาไปเปิด เปิดซองการ์ดธรรมดาเปิดปุ๊บ ได้ทันทีเลยมันจะให้ทันทีเลยนะครับลองไปทำกันดูนะอันนี้สำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หาการ์ดที่ไม่สามารถ craft ได้นะครับไปทำกันดูซะมีอะไรอีกสำหรับตั๋วตะกี้ที่เขาแจกมานะครับก่อนหน้านี้ที่ผมให้ดูไปนะเอามาใช้ตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะใช้ตรงลานประลองนี่นะครับเมื่อกดเข้าไปปุ๊บมันจะให้เราเลือกใช้ทองหรือว่าใช้ตั๋วอันนี้ผมกดค้างไว้นะครับมันก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้นะที่จริงปุ๊บ กดปุ๊บมันจะให้เลือกสร้าง เด็กชั่วคราวนะครับโดยการเลือกการ์ดนะครับสามใบนะครับเลือกให้ครบสามสิบครั้งนะเป็นเด็กหนึ่งเด็กแล้วก็เอาไปสู้นะครับซึ่งเมื่อชนะครบจบแล้วจะได้รางวัลนะครับ กดดูตรงไหนไม่รู้นะกดดูไม่ได้เลยนะก็คือได้รางวัลแหละถ้ายิ่งชนะเยอะยิ่งได้รางวัลนะครับเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเล่นขี้เกียจเล่นคุณกดเข้าไปปุ๊บ คุณกดสร้างเด็กเสร็จปุ๊บคุณกดออกได้เลยนะครับคุณจะได้ซองหนึ่งซองบวกการ์ดหนึ่งใบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับหนึ่งตั๋วนะแต่ถ้าคุณชนะเยอะนะครับ ชนะสูงสุดคุณอาจจะได้ซองเพิ่มขึ้นเป็นสองซองมั้งหรือยังไงผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะครับนานไม่ได้เล่นนานแล้วประมาณนั้นนะครับสำหรับตั๋วที่เขาแจกนะก็อย่าลืมเอามาแลกเป็นซองได้ตรงนี้นะครับ ลานประลองมีอะไรอีกอืม สำหรับการหา dust ใช่แล้วสำหรับการหา dust นะครับ พอมือใหม่ก็ถามมาเยอะนะ หา dust ได้จากไหนนะครับ ก็หลักๆเลยคือการย่อยการ์ดที่ไม่ใช้นะครับ แต่นี่ผมไม่ต้องการย่อยนะผมว่ามีครบหมดแล้วนะครับ ก็อันไหนที่คุณไม่ใช้หรือคลาสไหนที่คุณไม่ใช้เนี่ยคุณย่อยไปเลย ไม่ต้องไปสนนะครับว่ามันเป็นอะไรใบไหนนะครับ ย่อยไปเลย ให้เหลือแค่คลาสเดียวสำหรับมือใหม่นะครับ ที่คุณจะเล่นนะพอแล้วนะครับ จะได้มี deck เล่นนะไม่งั้นก็ไม่มี deck เล่นสักทีนะครับมัวแต่อันนี้ก็อยากเก็บไว้อันนี้ก็อยากเก็บไว้ก็ไม่ได้สักทีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับ ผมก็จะเก็บไว้เหมือนกันนั่นแหละ ค่อยๆเก็บไปนะครับ เดี๋ยวก็ได้นะ ถ้าไม่ใจร้อนนะ แต่การ์ดที่อยากให้ย่อยก็คือการ์ดสีทองนะครับ นี่โอ๊ยยังไง อ่ะ กดเอานี้ออก เอาธรรมดา ติ๊กออก ติ๊กออกนะครับ แล้วก็เก็บแต่พรีเมียมที่ได้รับแล้วนะครับ เก็บไว้นะ แล้วเราก็เลื่อนหาดู การ์ดสีทอง เอ๊ะ จะเข้ามาดูอีกทำไมเนี่ย กลับก่อน อ่า นี่ดูนี่มันอันอันใหม่ขึ้นมาพอดีนะครับ นี่อย่างนี้ สีทอง แล้วกดคลิกขวา แล้วก็กดสลายนะครับ นี่คือการย่อยการ์ดนะครับ สีทอง เอาออกไปเลยนะครับ ได้ห้าสิบดัตนะสำหรับการ์ดธรรมดานะครับ ถ้าเป็นหายากนะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยนะ นี่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยทอง ถ้าเป็นระดับไอระดับสุดยอดนะครับ สุดยอดจะได้สี่ร้อยนะครับ ตามราคาซื้อเลย นี่ ถ้าสลายได้สี่ร้อยนะครับไอ้นี่สลายได้ไหมเนี่ย สลายไปแล้วนะครับ กดไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องถามเนี่ย ไม่ใช้ไง สลายทิ้งไปเลยนะครับสี่ร้อยประมาณนี้นะครับ ในการหาดัตนะ ที่สลายแล้วคุ้มค่าสุดคือพวกการ์ดสีทองทั้งหลายแหละ ถ้าเป็นตำนานสีทองมันจะได้พันหกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดซองแล้วก็เอาการ์ดซ้ำมาย่อย การ์ดทองมาย่อยก็จะได้เร็วที่สุด ส่วนวิธีอื่นก็จะได้จากรางวัลการเล่นไต่แรงนะครับ <coughs> ก็พอทุกจบเดือนนะครับ เขาก็จะให้รางวัลแจกมาว่าคุณถึงแรงไหน คุณจะได้รางวัลอะไรนะครับ มันก็จะได้แจกของมา บางทีก็ได้ดัตนะครับ ได้ดัตได้การ์ดได้ซองการ์ดนะครับ พวกนี้สะสมปนเปกันไปนะครับ ก็ไปเล่นกันดูนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ควรทำและรางวัลการหาดัตรางวัลความสำเร็จทุกอย่างบอกหมดแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็ไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ